สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาคณิตศาสตร์นะคะเรื่องนี้ที่เราจะเรียนก็คือเรื่องอัตราส่วนสัดส่วนร้อยละอัตราส่วนสัดส่วนร้อยละเนี่ยเราจะเรียนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งภาคเรียนที่สอง เรื่องอัตราส่วนคือเรื่องแรกที่เราจะเรียนอัตราส่วนแบ่งออกเป็นสองเรื่องก็คืออัตราส่วนที่เท่ากันกับอัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวนค่ะ ต่อไปนะคะหน้าถัดไปให้นักเรียนเปิดตามเลยนะคะในเอกสาร บทที่สอง อัตราส่วนสัดส่วนและร้อยละเรื่องที่หนึ่ง อัตราส่วนเรามารู้จักกันก่อนค่ะว่าอัตราส่วนเนี่ยมันหมายความว่าอะไร เขาบอกว่า มันคือความสัมพันธ์ที่แสดงการเปรียบเทียบปริมาณสองปริมาณซึ่งสองปริมาณนั้นเนี่ยอาจจะมีหน่วยเดียวกันก็ได้หรือต่างหน่วยกันก็ได้เขาเรียกว่าอัตราส่วนเช่นครูหนึ่งคนเนี่ยเป็นที่ปรึกษาของนักเรียนยี่สิบคนแปลว่าอัตราส่วนครูต่อนักเรียนใช่ไหมคะหน่วยเดียวกันไหมหน่วยเป็นคนเหมือนกัน ต่อไปไข่ไก่สิบฟองราคาสามสิบสองบาท เหมือนเราไปซื้อของที่ตลาดเนี่ย มันจะมีอัตราส่วนแฝงอยู่ในนั้นผักหนึ่งกรัมห้าบาท อะไรอย่างเงี้ย ต่อไปค่าโดยสารรถประจำทางนักเรียนนั่งรถประจำทางกันมาโรงเรียนใช่ไหมคะบางคนอาจจะเจอค่าโดยสารคนละเก้าบาทคนละเก้าบาทหมายความว่าอะไรหมายความว่าหนึ่งคนจ่ายไปกี่บาทคะเก้าบาท สี่ รถวิ่งด้วยอัตราเร็วแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแปดสิบกิโลเมตรในเวลากี่ชั่วโมงคะต่อชั่วโมงหมายความว่าหนึ่งชั่วโมง ข้อห้าปุ๋ยอินทรีย์สูตรหนึ่ง มีใช้หญ้าสดห้าสิบกิโลกรัมปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเขาจะใช้หญ้าสดผสมกับมูลมูลไก่มูลอะไรก็ช่างเขาอ่ะ ห้าสิบกิโลกรัมต่อ ต่อนะคะไม่ใช่ต้อไม่เอกเนาะขออภัยต่อมูลไก่ห้ากิโลกรัม ทีนี้มาดูข้อควรระวังข้อควรระวังมีอะไรบ้างเขาบอกว่า ตำแหน่งของจำนวนในอัตราส่วนเนี่ยมันมีความสำคัญนะคะกล่าวคือเมื่อ A มันไม่เท่ากับ B แปลว่าอัตราส่วน A ต่อ B เนี่ย มันไม่ใช่อัตราส่วนเดียวกันกับ B ต่อ A เช่น ไอ้ข้อหนึ่งนะเดี๋ยวครูเอาตัวอย่างข้อหนึ่ง ครูหนึ่งคนเป็นที่ปรึกษาของนักเรียนยี่สิบคนในเรื่องอัตราส่วนเนี่ยเราจะใช้จุดสองจุด จุดบนจุดล่างเขาเรียกว่าโคลอน ขออภัย โคลอน ตรงนี้นะคะ โคลอน ในการ ทราบว่ามันเป็นอัตราส่วน เช่นข้อหนึ่งครูหนึ่งคนเป็นที่ปรึกษาของนักเรียนยี่สิบคน ก็คือหนึ่งต่อยี่สิบ หนึ่งคือใครคะ ครู ยี่สิบคือใคร นักเรียน อัตราส่วนครูต่อนักเรียน ทีนี้ถ้าเราสลับกันยี่สิบต่อหนึ่ง มันก็หมายความว่าครูยี่สิบคน ต่อนักเรียนกี่คน หนึ่งคน มันไม่เหมือนกันแล้ว เพราะฉะนั้นสลับที่กันไม่ได้ ทีนี้มาดู เราจะเปลี่ยน เราจะเปลี่ยนข้อความ หนึ่งถึงห้า เนี่ย ที่อธิบายไปเมื่อกี้ ไปเป็นสัญลักษณ์ ข้อที่หนึ่ง อัตราส่วน เห็นไหม มีคำว่าอัตราส่วนของจำนวนใครคะ ครู ต่อ โคลอน จุดสองจุด ต่อจำนวนนักเรียน ก็คือครูต่อนักเรียนครูเท่าไหร่ หนึ่ง นักเรียนเท่าไหร่ ยี่สิบ อ่านว่า หนึ่งต่อยี่สิบ ข้อสอง อัตราส่วนของจำนวนไข่ไก่เป็นฟอง ต่อราคาเป็นบาท เจอคำว่าต่อและ ขีดบนจุดบนจุดล่าง โคลอน ใครต่อใครคะ ไข่ไก่ ต่อราคาเป็นบาท ไข่ไก่เท่าไหร่ ข้อสอง สิบฟอง ราคา สามสิบสอง บาท ข้อสาม ค่าโดยสาร ข้อสามนะ ค่าโดยสาร เขาบอกว่าอัตราส่วน อัตราส่วนของจำนวนผู้โดยสาร รถประจำทางเป็นคน ต่อค่าโดยสารเป็นบาท คนต่อบาท กี่คนต่อกี่บาทคะ หนึ่งคนต่อกี่บาทคะ เก้าบาท ข้อสี่ อัตราส่วนของระยะทางเป็นกิโลเมตร ต่อเวลาที่ใช้เดินทาง กี่กิโลคะ ข้อสี่ แปดสิบกิโลเมตร ใช้เวลากี่ชั่วโมงคะ หนึ่งชั่วโมง ข้อห้า อัตราส่วนของจำนวนหญ้าสด ต่อจำนวนมูลไก่ หญ้าสดกี่กิโลกรัม ห้าสิบกิโลกรัม มูลไก่กี่กิโลกรัมคะ ห้ากิโลกรัม อันนี้คือความหมายคร่าวๆของอัตราส่วน ทีนี้เราเลื่อนลงมาดูมาตราส่วน คำว่ามาตราส่วนเนี่ย เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการใช้อัตราส่วน เพื่อแสดงการเปรียบเทียบระยะทางในแผนที่ แผนที่หรือแผนผังระยะทางจริง แปลว่าเมื่อเราไปวัดสถานที่จริงมา แล้วเราอยากจะย่อขนาดมันให้มันเท่ากับกระดาษ เอ สี่ เพื่อที่จะนำเสนออะไรได้ง่าย เพราะฉะนั้นเราจะใช้มาตราส่วนเนี่ยเป็นตัวที่ช่วย เป็นตัวช่วยให้มันง่ายขึ้น โดยการทำยังไง นักเรียนมาดูนะคะ มาตราส่วนอาจแสดงการเปรียบเทียบในหน่วยเดียวกันหรือต่างหน่วยกันก็ได้ หน่วยเดียวกันหรือต่างหน่วยกันก็ได้ เช่น แผนที่ข้างล่างเนี่ย แสดงมาตราส่วน หนึ่งเซนติเมตรต่อ สิบห้า ไมล์ทะเล หนึ่งเซนติเมตรต่อ สิบห้า ไมล์ทะเลหมายความว่าอะไร ในกระดาษเนี่ยที่เขาแสดงให้ดูเนี่ย ถ้า หนึ่งเซนติเมตรเท่ากับระยะทางจริง สิบห้า ไมล์ทะเล เช่น หัวหิน ไปพัทยา ถ้าครูวัด ในกระดาษเนี่ยได้ห้าเซนติเมตร ถ้าครูวัดหัวหินไปพัทยาโดยใช้ไม้บรรทัดได้ห้าเซนติเมตรแปลว่าในขนาดจริงเนี่ยหัวหินไปพัทยาเนี่ยกี่ไมล์ทะเลถ้านั่งเรือไปกี่ไมล์ทะเล เราก็รู้ว่าจากที่เราทราบว่าหนึ่งเซนติเมตรเนี่ย มันเท่ากับสิบห้าไมล์ทะเลไมล์ทะเล มันนะมันคือสิบห้าไมล์ทะเลนะ ทะเลอ่าทะเล ถ้าครูถามสองเซนติเมตรล่ะจะกี่ไมล์ทะเลสองเซนติเมตรก็สามสิบ สามเซนติเมตรสี่สิบห้าเพราะฉะนั้นถ้าครูอยากทราบว่าห้าเซนติเมตรล่ะเท่าไหร่ก็เอาห้าคูณสิบห้าได้เท่าไหร่คะเจ็ดสิบห้าไมล์ทะเล จะเห็นว่ามาตราส่วนเนี่ยมันช่วยอะไรได้หลายๆอย่าง นะคะถ้าเราอยากจะวัดพื้นที่จริงเพื่อจะเสนอเสนองานส่งครูเราจะใช้มาตราส่วน ในการเทียบนะคะอ่ะทีนี้หน้าถัดไปค่ะ หน้านี้นะคะเป็นแบบฝึกหัดอัตราส่วนแบบฝึกหัดก็คือสิ่งที่นักเรียนจะต้องฝึกฝน เมื่อฝึกเยอะๆ ไปเจอโจทย์เยอะๆแล้วนักเรียนก็จะแม่นมากขึ้นค่ะข้อที่หนึ่งจงเขียนอัตราส่วนจากข้อความต่อไปนี้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งครูสองคนดูแลนักเรียนห้าสิบห้าคนหมายความว่าอะไร สองอัตราส่วนอะไรคะสองต่อห้าสิบห้า ข้อสอง นักเรียนใช้คอมพิวเตอร์เครื่องละสามคน นักเรียนใช้คอมพิวเตอร์เครื่องละ เครื่องละหมายความว่ากี่เครื่อง หนึ่งเครื่องใช้ได้กี่คนสามคนหนึ่งต่อสาม ข้อสามกับข้อสี่ต้องไปฝึกฝนนะคะไม่ใช่การบ้านนะเป็นสิ่งที่นักเรียนควรจะฝึกฝนข้อห้า รถยนต์แล่นได้ ระยะ หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรในเวลาสามชั่วโมงแปลว่าหนึ่งร้อยแปดสิบต่ออะไรคะต่อสาม ข้อหก อัตราการเต้นหัวใจมนุษย์เป็นเจ็ดสิบสองครั้งต่อนาทีต่อนาทีนี้ต่อกี่นาทีคะเขาละคำว่าหนึ่งนาทีไว้ก็แปลว่าเจ็ดสิบสองต่อหนึ่ง ข้อเจ็ดกับข้อแปดทำเอง ข้อเก้า ชงกาแฟโดยใช้กาแฟสองช้อนชาและน้ำตาลหนึ่งช้อนชาอัตราส่วนสองต่อหนึ่ง ข้อสิบไปฝึกฝนนะคะข้อสิบเดี๋ยวใบให้ แม่ซื้อมะม่วงและชมพู่อย่างละสามกิโลกรัมแปลว่า มะม่วงกี่กี่ลูกกี่กรัมกี่กิโลกรัมขออภัยอ่ะแปลว่ามะม่วงกี่กิโลกรัม สามชมพู่กี่กิโลกรัมสามอยากจะหาอัตราส่วนของใครมะม่วงต่อชมพู่ ข้อสอง ช่างปูกระเบื้องใช้กระเบื้องสีขาวและสีดำปูห้องน้ำดังรูป จงเขียนอัตราส่วนต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง อัตราส่วนของจำนวนกระเบื้องสีดำต่อจำนวนกระเบื้องสีขาว หนูก็นับเลยกระเบื้องสีดำมีกี่แผ่น กระเบื้องสีขาวมีกี่แผ่นแล้วมาทำเป็นอัตราส่วนกัน ข้อสองอัตราส่วนของกระเบื้องสีขาวต่อจำนวนกระเบื้องทั้งหมดหนูก็นับมากระเบื้องสีขาวมีกี่แผ่น แล้วนับกระเบื้องทั้งหมดคำว่ากระเบื้องทั้งหมดเนี่ยรวมกระเบื้องสีขาวด้วย ทำเป็นอัตราส่วนมา ข้อสาม ในโรงเรียนแห่งหนึ่งมีจำนวนครูและนักเรียนดังนี้ตารางเขาให้จำนวนครูและนักเรียน มีเพศเพศหญิงเพศชายมีครูมีนักเรียน ทีนี้เขาบอกว่าจงใช้ข้อมูลในตาราง เขียนอัตราส่วนแสดงการเปรียบเทียบจำนวน คนต่อไปนี้ข้อที่หนึ่งจำนวนครูชายต่อจำนวนครูหญิง เอาใครขึ้นก่อนครูชายมาดูครูชายตรงนี้ ชายเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยครูหญิงเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยหกสิบแค่นี้ข้อสองจำนวนนักเรียนต่อ จำนวนนักเรียนหญิงต่อจำนวนนักเรียนชาย นักเรียนหนูก็มาดูนักเรียนนักเรียนหญิงช่องไหนนักเรียนชายช่องไหนทำเป็นอัตราส่วนข้อสามจำนวนครูทั้งหมดต่อจำนวนนักเรียนทั้งหมดมาดูช่องครู ครูทั้งหมด ชายหญิงด้วยใช่ไหมคะชายหญิงครูครูมีเพศชายเพศหญิงนักเรียนทั้งหมดก็เพศชายเพศหญิงเอามารวมกันและทำเป็นอัตราส่วนกัน ข้อสี่จำนวนนักเรียนหญิง เอาขออภัยค่ะข้อสี่จำนวนผู้หญิงต่อจำนวนผู้ชายหนูก็มาดูผู้หญิง ต่อจำนวนผู้ชาย ทีนี้นักเรียนก็ลองฝึกฝนข้อที่ครูเว้นว่างให้นะคะก็แทบจะเฉลยหมดแหละแต่อยากลองให้ฝึกทำดู ทำเยอะๆนักเรียนก็จะได้เยอะๆวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะเดี๋ยวดูคลิปหน้าคลิปต่อไปค่ะว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะสวัสดีค่ะ